ขอบใจมากนะที่มาช่วยงานนะฮะขอบคุณครับ ยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆน่ะขยันทำงานจริงๆนะฉันน่ะให้พิเศษไปด้วยนะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยครับแต่ผมคงต้องเลิกทำแล้วนะครับอ้าวอย่างนั้นเหรอโอเคงั้นก็โชคดีนะครับผม เฮ้ยเซจิวันนี้แค่มารับเงินอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอฮะ รู้แล้วกะทำงานแค่พอมีเงินเที่ยวหญิงเท่านั้นใช่ไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยเซจิ อี ทำไมหมูนี้เห็นลูกพี่เอาแต่เดินล่ะครับแล้วมอเตอร์ไซค์หายไปไหนล่ะครับเนี่ย ฉันน่ะยืมคาซึจิมาใช้นะสิรถฉันน่ะไม่มีหรอก แล้วมันก็บอกว่ารถน่ะใกล้พังแล้วน่ะอย่าขี่ดีกว่านะฉันก็เลยเดินน่ะนะ ทำไมไม่ซื้อไปเลยเล่าเอ้ยจะเอาเงินที่ไหนซื้อล่ะไอ้โง่เอ้ยเอ้ย เอ้ยพวกแกเรียนอยู่ที่เทเคนใช่ไหม อะไรนะกะไว้แล้วเชียวฉันน่ะเพิ่งย้ายมาแถวนี้เป็นครั้งแรกฉันหลงทางอะนะ ขอยืมเงินนั่งแท็กซี่กลับหน่อยสิอะไรนะ จู่ๆมาไถตังกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะฮะ รู้หรือเปล่าว่าแกกำลังคุยอยู่กับใครน่ะ พวกแกนักเรียนเทเคนไม่ใช่เหรอฮะ ว่าไงนะถึงอยู่เทเคนจริงแล้วทำไมต้องยืมเงินด้วยวะฮะแกแน่มาจากไหนกันวะ ไปเหอะอย่าไปใส่ใจมันเลยนะฮิโรโตะเฮ้ยเดี๋ยวเซ่ เงินที่ยืมเนี่ยรับรองพี่น้องโทงูจิต้องคืนให้ฉันแน่เข้าใจหรือยังเล่า ว่าไงนะเอ๋ พี่น้องโทงูจิน่ะที่ชื่อโจอิจิโร่กับเซจิงาพวกมันจะต้องจ่ายหนี้แทนฉันอยู่แล้วน่ะ แกเกี่ยวข้องยังไงกับพวกโจอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะเป็นรุ่นพี่พวกมันตอนม.ต้น ชื่อคุชิคิโน่น่ะ รุ่นพี่อย่างนั้นเหรอพวกมันเคยยืมเงินฉันไป50,000 เยนน่ะนะเนี่ยก็กะว่าจะให้พวกมันมาใช้คืนฉันสักทีน่ะอย่างที่บอกไปอะนะฉันเองก็กำลังรีบอะนะวันนี้ขอแค่ค่าแท็กซี่สัก10,000 เยนก่อนก็ได้เดี๋ยวพวกโทงูจิมันก็ใช้คืนแทนฉันเองอะนะ เอ้ยคิดว่าไงครับลูกพี่ แกเรียนม.ต้นที่ไหนเหรอ บอกไปแกก็ไม่รู้จักมั้งฮะโรงเรียนเคียวเอน่ะนะ พวกแกเพิ่งรู้จักมันตอนม.ปลายละสิท่า โอ้เคียวเออย่างนั้นเหรอ มีอะไรเหรอ เอ้ยแล้วยังไงต่อวะจะเป็นยังไงล่ะฉันก็จัดการมันไปอะสิ เสือกโม้มากเกินไปอะนะ แต่ตอนที่จับหัวมันมงไปที่กำแพงน่ะคงเจ็บน่าดูเลยนะครับไม่รู้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ ก็มันดันคิดหลอกฉันนี่หว่ามันมาไถเงินผิดคนแล้วเว้ยโม้ผิดคนแล้วคิดจะเล่นกับฉันอย่างนั้นเหรอฉันสั่งสอนแค่นี้ก็ดีถมไปแล้ว แล้วนายรู้ได้ยังไงวะว่ามันหลอกแกฮะก็พวกโจไม่ได้เรียนม.ต้นที่เคียวเอนี่หว่า พวกนั้นมันย้ายมาจากฮอกไกโดเมื่อปีที่แล้วจริงมาคิดจะมาอำคนอื่นเนี่ยยังไม่รู้จักสืบข่าวคราวให้ละเอียดก่อนนะไอ้พวกโง่เอ้ย นั่นน่ะสิ นายเป็นใครมีธุระอะไรที่นี่วะ แกเป็นอาจารย์สอนที่นี่อย่างนั้นเหรอใช่ลูกศิษย์ของแกเนี่ยมันเหลือขอจริงๆนะนี่ดูนี่สิฝีมือนักเรียน2คนของที่เนี่ยทำกับฉันไว้เมื่อวานนี้อะนะ ว่ายังไงนะใครวะ คนหนึ่งหน้าตาดีหน่อยแต่เพี้ยนๆอะนะดูติ๊งตองติ๊งตองอะส่วนอีกคนนึงตัวเล็กๆผมแดงๆอะนะเห็นเรียกว่าฮิโรโตะหรืออะไรเนี่ยแหละ ไอโอบะฮิโรโตะกับมาเอดะแน่ๆไอพวกตัวแสบเอ้ย ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้สองคนนั้นมาขอเข้ามายังไงก็เชิญเข้าไปข้างในก่อนดีไหมครับ คงไม่หรอกนะฉันกำลังรีบอะ แต่ยังไงอะเรื่องที่ทางโรงเรียนจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมเนี่ยฮะคือ ไม่ต้องเอาค่าทำขวัญอะไรก็ได้ขอแค่ค่ารักษาพยาบาล 30,000 เยนก็พอแล้วอะนะตอนเนี้ย อ่ะจะให้ฉันจ่ายเลยอย่างนั้นเหรอก็ใช่นะสิเร็วเข้าฉันกำลังรีบนะอย่างแกน่ะหาเงินได้ไม่ยากหรอกมั้งเป็นอาจารย์นี่นะ แต่เรื่องพวกนี้จะต้องทำตามกฎของโรงเรียนนะต้องคุยกันก่อนสิ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกำลังรีบนะไม่อยากให้เป็นปัญหาใหญ่โตด้วย ถึงขอแค่รักษาพยาบาลไงไม่เอาค่าทำขวัญเชอะอาจารย์อะไรไม่มีน้ำใจให้กับลูกศิษย์เลยอย่างนั้นเหรอ เอาเถอะไว้ฉันจะจัดการพวกมันตามวิถีของฉันเองก็ได้นะแล้วอย่ามาว่ากันที่หลังเล่า ดีมากต้องงี้สิพูดง่ายๆจะได้ไม่มีปัญหานะเอาละไปแล้วนะ หมดกระเป๋าเลยเอ้ยแก เอ้ยไอ้มาเอดะไอ้โอบะเอ้ย มาเอดะกับโอบะฮิโรโตะมาที่ห้องพักครูด่วนเลยนะเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยขอทิชชู่เพิ่มอีกหน่อยสิเอ้ยโอ้ย เอ้ยโดนหนักเหมือนกันนะเนี่ย แล้วจะโดนพักการเรียนไหมเนี่ยฮะ ไม่หรอกมันบอกว่าจะไม่บอกกับทางโรงเรียนน่ะแต่ต้องหาเงินมาคืนมัน 30,000 เยนนะสิบ้าชะมัดแต่ไอ้บ้าคูชิชิโนะอะไรนั่นน่ะโดนแค่นิดเดียวก็เจ็บอาการหนักอย่างนั้นจริงเหรอเนี่ยโง่ชะมัดแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่ามันโกหกน่ะ อีโอกะก็เซ่อให้มันหลอกง่ายๆบ้าจริงอาจารย์อะไรวะไม่มีหัวคิดเอาซะเลยอ่ะเฮ้ยมาเอดะจริงๆแล้วน่ะฉันมีอะไรจะบอกนะเว้ย อะไรวะ ว่าไปซิโจ คือว่าคูชิคิโนะอะไรนั่นน่ะ <laughs> มันเป็นรุ่นพี่ของฉันจริงๆอะนะอะไรนะล้อเล่นน่ะแล้วผมก็ติดเงินมัน 50,000 เยนจริงๆด้วยเอ้ยบ้าแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงวะมันบอกว่าแกเรียนม.ต้นอยู่ที่เคียวเอนะเว้ยแต่พวกแกย้ายมาจากฮอกไกโดไม่ใช่เหรอฮะ คือว่า <laughs> ผมเรียนม.ต้นที่ซัปโปโรเคียวเอนะครับชื่อมันละไว้ส่วนหนึ่งนะครับมันคือซัปโปโรเคียวเอนะครับเอ้ยเอ้ย แต่ที่พวกเราย้ายมาเรียนที่โตเกียวเนี่ยไม่ได้เพราะหนีหนี้มันหรอกนะ และพวกเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะหนีมัน แล้วก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นรุ่นพี่ด้วยนะ แล้ว50,000 เยนนั่นมันเป็นไงมายังไงงั้นเหรอครับ ก็โดนทำนองเดียวกับพวกแกนั่นแหละ เมื่อราวปีที่แล้วน่ะไอคุชิคิโน่น่ะเป็นรุ่นพี่ที่ชั่วมากเลยนะพวกเราอ่ะเคยมีเรื่องกับมันเนี่ย เรื่องชกต่อยเราไม่มีแพ้อยู่แล้วเซจิชกใส่หน้ามันเต็มปักเลยอ่ะ มันบอกว่าฟันหน้ามันหักเลยต้องซื้อฟันปลอมใส่ แล้วก็มาขอค่ารักษานะเอ้ยเหมือนฉันเปียบเลยอ่ะวิธีการเดียวกันเลยอ่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะตามมาถึงโตเกียวเนี่ย อ้าวแล้ววันนี้เซจิมันไปไหนวะเนี่ยไปทำงานพิเศษอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเปล่านะมันเลิกทำแล้วล่ะ เห็นบอกว่าจะไปช้อปปิ้งแถวปารูโก้น่ะอ๋อ
ยินดีต้อนรับค่ะ
รองเท้าบูทนั่นยังอยู่ไหมครับ
อ๋อ ยังอยู่ค่ะ ไซส์ M ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ไงคะ
อ่าฮะราคามันเท่าไหร่นะครับ
54,000 เยนค่ะ
คอยสักครู่นะครับ เอ้ย54,000 เยนพอดีเป๊ะเลยนี่หว่าแล้วบอกว่าให้พิเศษกับเราไอ้ตะแก่ตัวแสบเอ้ยแถมแบงก์ก็ยังเก่าเหลืองอ๋อยอีกไอ้บ้าเอ้ย
อะโทงูจิคุงนี่นา รวยจังนะมาซื้อของแถวนี้ด้วยเหรอจ๊ะ
เอ๊ะเสียงนี้
หวัดดีจ้า
เอ้ยมิซึกิจัง
ผู้ชายมาที่แบบนี้สงสัยต้องมาซื้อของขวัญให้ใครแน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ซะหน่อยนะอีบ้าจริง
ว้ายรองเท้าบูทน่ารักจัง
อะ
ไม่ทราบว่าใส่ไซส์อะไรคะ ไซส์ M ค่ะ
ไม่ได้นะ
อะ
รองเท้านั่นน่ะไม่เหมาะกับอาจารย์หรอกนะอย่าซื้อเลยนะครับ
เอ๊ะ โกหกมั้งจ๊ะ
คุณครับคุณจะขายรองเท้าคู่นี้ให้ใครไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
เอ๊ะ
ห้ามขายให้คนอื่นนะครับ
โทงูจิคุง เอ๊ะ
อีอะเอ้ย โทษทีนะเอ๋อะไออีโอกะแกเองเหรอโทงูจิเอ้ยแกมาที่แบบนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอนายต่างหากเล่ามาทำอะไรที่แบบนี้นะหรือว่าเอ๋ สะกดรอยตามมิซึกิจังมาใช่ไหมเนี่ยพูดบ้าๆน่ะอย่ามาพูดจาใส่ความกันนะเว้ย เอ๋ อ๋อเซจินี่นะไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอในที่แบบนี้นะ เอ๊ะ ไอหมอนั่นนี่หว่าถ้าไม่ดีไว้รีบหลบก่อนจะดีกว่าไหมเนี่ยเอ๊ะ โอ้ น่ารักชะมัดเลย โชคดีแฮะผู้หญิงประเภทนี้ หลอกง่ายซะด้วยสิ
อืม
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
เอ๊ะ
จำฉันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
คือ ใครกันนะ แย่ละสิ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ต้องแกล้งเนียนไปก่อนนะ
เอ๊ะเฮ้ยยายนี่เล่นอะไรของเขานะเนี่ย
เอ๊ะ ใครกันนะ นึกยังไงก็นึกไม่ออกอ่ะ ขืนบอกไปว่าจำไม่ได้เสียมารยาทตายเลย ช่วยไม่ได้นี่นา คุยคุยกันไปก่อนแล้วค่อยนึก เดี๋ยวก็นึกออกเองอะเนาะ วันนี้จะไปไหนล่ะคะ
เอ๊ะเอ้ยยายนี่ท่าทางจะเพี้ยนหนักหรือว่าเป็นบ้ากันแน่วะ แบบนี้สิ หลอกง่ายดี <laughs> อ๋อก็ไม่ได้มีนัดกับใครพิเศษหรอกแค่มาเดินเล่นฆ่าเวลาเท่านั้นนะ
เหรอคะ
เออจริงสิเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
เอ๊ะ เรื่องนั้น เรื่องนั้น เรื่องไหนอะเอ๊ะ ใครกันเนี่ย
ใหญ่บ้องเอ้ย <laughs> เอ้ยไอ้นั่นมันสุดยอดจริงๆนะฉันเจออีกทีนะจะฆ่ามันเลย พวกรุ่นพี่ของผมทุกคนก็พากันเกลียดมันทั้งนั้นแหละนะเจออีกทีนะฉันจะเล่นมันให้กองไปเลยทำไมฉันต้องซวยโดนไอ้อิโอกะชกด้วยก็ไม่รู้นี่ เฮ้ยโจแกจะทำยังไงวะถ้าเจอมันแล้วมันทวงเงิน50,000 เยนน่ะขืนจ่ายมันฉันก็บ้าไปแล้ว ขนาดหน้ามันฉันยังไม่อยากเจอเลยให้ตายสิมันจะมาที่นี่ทำไมกันวะ มันอาจจะมาทำงานอยู่แถวนี้ก็ได้มั้งครับ เอ๊ะ ลูกพี่ครับอะไรวะ ไอ้กลวกนั่นนี่นาไอ้ฉันจะฆ่ามันมันจะต้องตายใจเย็นไว้ก่อนไหมดะอะไร นั่นมันมิสกิจังนี่นาว่าไงนะ ดูสิท่าทางสนิทสนมกันเชียวล่ะเอ๊ะจริงด้วยวะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะรู้จักกันนะไม่จริงมั้งเนี่ยเอ้ยอะไรวะ ฉันขอตัวแล้วนะฉันไม่อยากเจอหน้ามันนะเฮ้ยโจคุณโจ เฮ้ยไมดะอี เฮ้ยไอ้กลัวคุชิคิโน่อะ
เอ๊ะ อามาเอดะคุง
แก จะทำอะไรอาจารย์ของเราวะฮะ
เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ
อาจารย์เหรอยายเนี่ยนะเป็นอาจารย์ ชักไม่ค่อยดีซะแล้วสิบ้าจริง
เอ๊ะ คุชิคิโนะเหรอ คุชิคิโนะนี่ใครกันนะ
คอยเดี๋ยวนะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยมาทางนี้หน่อยซิได้เลย เฮ้ย เลือกเอานะว่าจะคืน30,000 เยนให้ฉันหรือว่าจะให้ฉันกระทืบแกตรงนี้ฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยแกคืนเงินฉันมาก่อนนะแล้วบัญชีที่เราโดนอิโอกะชกอ่ะไว้ค่อยเคลียร์กันอีกส่วนหนึ่งนะเว้ย ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะเงินน่ะคืนแน่แต่ตอนนี้ฉันใช้ไปหมดแล้วอ่ะนะว่าไงนะเอ้ย พี่น้องโทงูจิคุงติดเงินฉันอยู่ไงเดี๋ยวเอากับพวกมันมาคืนให้ก็ได้อย่ามาหยามกันนักนะเว้ยแกบอกว่าฟันหักแล้วไม่เห็นมันจะหักตรงไหนเลยเนี่ยฉะนั้นเนี่ยพวกนั้นก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายแกแม้แต่สลึงเดียวนะเว้ยช้าก่อนสิเพื่อนตอนเนี้ยฉันออกเดทอยู่ไม่อยากจะก่อเรื่องก่อราวกับพวกแกนะพวกแกนี่ไม่ประสีประสาอะไรเลยวันนี้ฉันขอยุติแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะอะไรนะเฮ้ยออกเดทกับมิสกิจังอย่างนั้นเหรอเอ้ย อ่ะใช่ฉันออกเดทกับมิสกิจังอยู่ ให้เธอรอนานๆมันจะไม่ดีนะเว้ยเรื่องเงินเนี่ยคอยอีก 2-3 วันนะส่วนเรื่องที่ฟันฉันหักอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องโกหกหรอก ฉันน่ะต้องไปเอาค่ารักษาจากพี่น้องโทงูจิอยู่แล้วอ่ะนะ ไม่ต้องห่วงนะยังไงฉันก็ไม่หนีอยู่แล้วนี่ไงนามบัตรฉันถ้ากลัวฉันหนีแล้วก็พรุ่งนี้โทรไปเช็คก็ได้นะ เอ๊ะสตูดิโอฮิตแมนบริษัทยูกินเหรอ แล้วนี่มันเป็นเวลางานของแกไม่ใช่เหรอแกมาออกเดทได้ยังไงวะเนี่ย เอ้ยมันเป็นระบบ flex time เว้ยพรุ่งนี้โทรหาฉันที่บริษัทได้เลยนะเว้ย flex time มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรล่ะครับเฮ้ยเป็นระบบที่ใครจะเข้าหรือออกทำงานเมื่อไหร่ก็ได้อะขอให้ทำงานเสร็จก็พอแล้วนะ อ๋อ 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 เอ้ยอารมณ์ไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ยวันเนี้ย เอ้ยพวกนั้นมาทำบ้าอะไรกันอยู่วันเนี้ย ไปซะนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมามุงดูกันนะไปซะไปซะ เฮ้ยเซจิอะพี่ ทำบ้าอะไรกันวะเนี่ยไม่รู้จักอายกันเรื่องไงดูสิคนมุงคนมองกันใหญ่แล้วเนี่ยก็ไอเมงนี่นะสิใครว่าไอเมงเอ้ย เข้าใจแล้วนะเลิกทะเลาะกันสักทีเถอะนะสองคนเนี่ย เซจิแกรู้ไหมไอ้คุชิคิโนะเนี่ยมันอยู่ที่นี่ด้วยนะเว้ยไอ้ตัวที่ชอบหลอกคนเข้าไปทั่วน่ะอะไอ้คุชิคิโนะนั่นน่ะเหรออี อาจารย์นี่ก็เซ่อจริงโดนมันหลอกเอาเงินไปสัก30,000 เยนเนี่ยมันไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยสักนิดหนึ่งอะไรนะ ว่าไงนะมันโกหกฉันอย่างนั้นเหรอเอ้ย ฉันอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบเงินนั้นไว้เพื่อซื้อของขวัญวันเกิดแก่คนสำคัญของฉันนะเนี่ยของขวัญวันเกิดอะไรวะฮะเอ้ยทำไมฉันต้องบอกแกด้วยเราวันเกิดให้ใครบอกมาเดี๋ยวนี้นะเอ้ยฉันบอกให้เลิกไงเล่าทะเลาะกันอยู่ได้ที่สำคัญตอนเนี้ยคุชิคิโนะกำลังคุยกับคุณมิซึกิจังอย่างสนิทสนมเชียวนะเว้ยว่ายังไงนะว่ายังไงนะ โทษทีนะครับที่ให้รอตั้งนานน่ะ
เอ๊ะเราไม่เคยรู้จักคนนี้มาก่อนแน่ๆ
มิซึกิจังวันนี้เราไปหาอะไรเย็นๆกินกันหน่อยดีมาคงว่างนะ
เอ๊ะทำไมรู้ชื่อเราล่ะ เออ บอกตอนนี้มันจะดูแปลกไปสักหน่อยนะคะ ฉันว่าคุณคงจำผิดคนแล้วค่ะ
พูดอะไรแบบนั้นเล่าเธอชื่อมิสึกิจังเป็นครูที่สอนอยู่เทเคนใช่ไหมล่ะ ฉันชื่อคุชิคิโนะไงลืมแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่นะ ฉันไม่เคยรู้จักคุณมาก่อนเลยอ่ะ
เราเคยรักกันมากจำไม่ได้เหรอว่ายังไงล่ะ
ฉันไม่เคยรักกับใครสักหน่อยนะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เฮ้ยเสียงมิสกิจังนี่หว่าเอ้ยไอ้เปรตนั่นเหรอเฮ้ยเอ้ย ต้องเข้าไปลุยแล้วแกอย่าอยู่เลยอ่ะเอ้ยโช โอ้ เซจิเซจิโอ้ย โอ้โห อาจารย์มิสกิ
ฮึ
อาจารย์
อาจารย์คะ
เอ๋ เฮ้ยอ่ะเฮ้ย กอดกันกลมเลย เนี่ยมันฟันปลอมนะ แสดงว่าเป็นเรื่องจริงสินะ ฉันน่ะโดนลอยแพเพราะว่าทางบริษัทบอกว่าต้องลดพนักงานลงอะนะก็ตั้งใจจะกลับฮอกไกโดแล้วแต่ว่านึกถึงเรื่องพวกแกสองพี่น้องขึ้นมาได้เลยอยากจะแก้แค้นขึ้นมาน่ะ เฮ้ยฉันน่ะไม่คิดเอาเงินพวกแกจริงๆหรอกนะ เอ้ย คืนก็ให้ก็ได้นะ30,000ใช่ไหม ฝากไปให้อาจารย์นั่นด้วยแล้วกันนะเอาเฮ้ยแกโยนเงินให้อย่างนี้เหรอวะ แล้ว50,000ค่าฟันปลอมล่ะเอ้ยฉันมีเงินมากขนาดนั้นที่ไหนเล่า ไม่ต้องหรอกเรื่องนั้นน่ะแล้วก็แล้วไป เอ้ย เอาไปสิอ่ะเซจิเฮ้ยเซจิแกทำอะไรวะเนี่ยนั่นมันเงินแกนะ ผมไม่ต้องการใช้มันแล้ว แต่แกบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ใครคนหนึ่งไม่ใช่เหรอเชื่อ บ้าที่สุดเจ็บใจจริงๆ แต่ว่าเงิน30,000เนี่ยถึงตายฉันก็ไม่คืนให้อีโอกะแน่ฮ่าฮ่า แกเอาไปใช้เลยฮ่าฮ่า